สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเดินตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ แถวนวมินทร์นะครับผมที่นี่คือขายของเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายทั้งมือหนึ่งมือสองรองเท้ามือหนึ่งมือสองมีหมด ของแบรนด์เนมก็มีนะครับโหมีให้เลือกหลากหลายมาก คือของค่อนข้างเยอะนะครับ ของเก่าก็มีเข็มขัดรองเท้าแบบ จัดเต็มมาก เนี่ยเสื้อผ้าเขาวางกันเป็นกองเลยคือแบบชอบมากเลยใครที่จะรับมาซื้อของ อันนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ ก็อันนี้เราก็เดินข้ามฝั่งมาโซนนี้จะเป็นเหมือนเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะครับผม เมื่อเราข้ามฝั่งมานะครับ โซนนี้ก็เสื้อผ้าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ใส่เป็นกระสอบเลย และแถมราคาถูกมาก 2 ตัวร้อยคิดดู บางอันก็ 3 ตัวร้อยอันนี้ดูสิผ้ายีนกองกันเป็นสูงแบบ เยอะมาก อันนี้คือเขาใส่ถุงตั้งไว้นะครับผมไม่รู้ว่าขายหรือว่ามีคนซื้อ อันนี้คือด้านในสุดแล้วนะครับโหแบบโคตรกว้างแล้วก็เยอะมาก ร้านนี้จะเน้นขายของเล่นนะครับ แต่ว่าเขาจะใส่เป็นถุงเราไม่สามารถเลือกได้นะห้ามแกะนะครับผมพื้นที่ด้านในสุดนี่แบบบอกเลยว่าโคตรกว้างเลยครับดูดิโอ้โหเยอะของแม่งเยอะมากเลย ทั้งของมือสองมือหนึ่งแล้วก็สินค้ายกกระสอบก็มีนะครับผมแล้วก็ของเล่นที่ดูเมื่อกี้ก็คือขายเป็นถุงกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากรับของไปขายหรือยังไงก็ลองมากันนะครับผมที่ตลาดปัฐวิกรณ์ อันนี้ตัวละ 5 บาท ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ